โมโคเซ่ Poly Hydroxy Acid
ตัวนี้เนี่ยก็คือมันทำหน้าที่เหมือนผลัดเซลล์ผิวทำให้รอยดำรอยจากสิวนั่นน่ะจางลง แม่ฝนก็ทดลองใช้อยู่หน้าตรงบริเวณที่เป็นฝ้าเนี่ยก็ใสขึ้นด้วย
เพราะว่าอีไม่ชอบพวกทรีทเมนต์ เอ เอช เอ อะไรที่มันแรงๆ อยากหาอะไรที่ผลัดเซลล์ผิวได้จริง แล้วก็ไม่ต้องมาแสบทรมานดีเกินเกินตัวนี้แหละ
เป็นเหมือนน้ำไม่เหนียว มันก็แบบลื่นๆอ่ะไม่หนักหน้า นะคะ ก็สามารถทาให้ทั่วใบหน้า
เราก็จะไม่ระคายเคือง รับประกันได้ว่าคนผิวแพ้ง่ายเนี่ยสามารถผลัดเซลล์ผิวได้เหมือนคนอื่นแล้ว ถ้าเราสามารถผลัดเซลล์ผิวได้อย่างรวดเร็วเนี่ยหน้าเราก็จะใสหากันดูนี่
อย่าเพิ่งเชื่อจนกว่าคุณจะได้ลองใช้เอง โทร ศูนย์ แปด สี่ หก หนึ่ง สาม สอง สี่ สอง สี่ หรือ ดับเบิลยู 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 ดอท โมโคเซ่ ดอท คอม
แล้วก็พูดเอ่อต่อหน้าดิวเลยว่าว่าดิวคือเพื่อนผู้หญิงที่ผมสนิทด้วย แล้วก็ผมเป็นห่วงในหลาย
อา
ๆ เรื่อง แล้วก็ดิวให้ให้ความเป็นเพื่อนที่ดีตั้งแต่กองถ่ายแล้วแล้วทุกเรารู้สึกว่าความสัมพันธ์มันไม่น่าจบที่กองถ่าย เราก็ยังติดต่อกันมีนัดกินข้าวกันกับเพื่อนหลาย ๆ คนมีกุ๊กกิ๊บมีหมากปริญคิมเบอร์ลี่ก็มีมีเรื่อย
ค่ะหลายคน
ๆ ครับ
มันทำให้แฟนเราหึงจริงๆไหมคะดิว
หลาย อะไรนะคะ
ทำให้แฟนเราหึงจริงหรือเปล่า
ไม่ไม่ ไม่ ไม่มีเลยค่ะ จริง ๆ แล้วดิว ดิวไม่ค่อย จริง ๆ งานนี้เป็นเหมือนงานอิเวนต์งานแรกนะที่งานใหญ่ที่ออกมา อะไรอย่างเงี้ย จริง ๆ ดิวมีข่าวกับหมากกับฌอห์ณเต็มไปหมดเลย อะไรอย่างเงี้ยค่ะ จริง ๆ เป็นเพื่อนกันหมดเลยไม่มีอะไรค่ะ
ครับ
มีหวั่นไหวกับข่าวบ้างไหมครับ
หวั่นไหวกับข่าว ไม่เคยหวั่นไหวกับข่าวเลย เพราะมีข่าวตลอดเลย ไม่หวั่นไหวค่ะ
พี่ไผ่เขามีคำถามไหมคะว่าเอ้ยอะไรอย่างเงี้ย
ไม่มีถาม เพราะว่าเขาก็เคยเจอกันกับฌอห์ณอยู่แล้วค่ะ
พี่ไผ่ไปเยี่ยมกองบ่อยไหมครับ
ไม่เคยไปค่ะ
ฌอห์ณกลัวไหมคะว่าจะทำให้เขาระหองระแหงกันเพราะเราอะไรอย่างเงี้ย
ไม่เลยครับไม่เพราะว่าตอนเจอพี่ไผ่ฌอห์ณก็สวัสดีปกติแล้วก็แนะนำตัว เพราะว่าเราบริสุทธิ์ใจเราบอกว่าเราเป็นเพื่อนสนิทดิวนะครับเขาก็รับรู้ว่าเออดิวพูดถึงเราบ่อยฉะนั้นก็เราไม่ได้ทำอะไรลับหลังอยู่แล้วครับฉะนั้นไม่ต้องคิดอะไรมากเลย
มั่นใจว่าเราไม่ได้คิดเกินเลยแน่ๆ
มั่นใจครับเพราะว่าไม่รู้สิเพราะว่าถ้าเราจะคิดเนี่ยผมว่าควรจะคิดนานแล้วแล้วก็ทำอะไรแบบที่คิดแต่ว่าทุกวันนี้เนี่ยคุยอะไรกับดิวหรือว่าปรึกษาอะไรกันมันมันคือเพื่อนจริงๆแล้วเราก็รู้สึกว่ามันไม่ได้ทำอะไรน่าเกลียดด้วย
ต่อให้ถ้าเกิดวันหนึ่งดิวโสดเราก็ไม่จีบใช่ไหม
ใช่ครับใช่ใช่ครับแต่ว่าดิวก็มีเสน่ห์นะแต่ว่าแต่ว่าโอเควันนี้วันนี้คือเพื่อนที่ดีที่สุดเราก็อยากประคับประคองความเป็นเพื่อนครับ
<chuckles>
อย่างวันนี้มารับงานคู่ด้วยกันเนี่ยออกงานคู่พี่ไผ่ทราบไหมครับเนี่ย
ทราบค่ะ อืม ก็ไม่ได้ เอาจริง ๆ ก็คือไม่ทราบหรอก เพราะว่าดิวไม่ได้ ดิวไม่ได้รายงาน หรือว่าไม่ได้บอก อะไรอย่างเงี้ยเนาะ แต่ก็คือแบบเราก็เป็นเพื่อนกันจริง ๆ อะ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะอธิบายให้คน ให้คนเก็ตยังไง แต่ดิวว่ามันอาจจะเป็นกระแสแรงเชียร์จากละครมากกว่า ที่ว่าแบบว่าแตงกวาจบแล้ว คุณตีนจบแล้วไม่ Happy Ending อยากจะอยากให้แบบเป็นคู่จิ้นกันต่อไป อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งโอเคเราก็เข้าใจนะ
พอมีข่าวพอมีข่าวมาอย่างนี้มันทำให้เราสองคนวางตัวกันลำบาก
ไม่เลยนะสำสำหรับดิวนะคะดิวว่าสำหรับดิวดิวไม่เลยดิววางตัวปกติแต่อาจจะสนิทกันมากขึ้นด้วยซ้ำมั้งเพราะว่าด้วยด้วยด้วยเรื่องของเวลาเราไม่ปล่อยให้เรื่องข่าวหรือว่าเรื่องคนวิพากษ์วิจารณ์มาทำให้เรารู้สึกสนิทกันน้อยลงหรือว่าเกรงอะไรหรอกใช่ไหม
ใช่ครับ ก็เหมือนเดิมครับ ก่อนหน้านี้สนิทยังไง หลังจากนี้ก็ก็สนิทกันไปเรื่อยแล้วพอดีกลุ่มของกลุ่มเอ่อกลุ่มของของดิวเนี่ยกับกลุ่มของฌอห์ณมันก็ใกล้กัน ฉะนั้นจะไปไหนไปกินข้าวอะไรฌอห์ณไม่ได้รู้สึกน่าเกลียดอะไร แล้วเราก็ก็ก็เจอพี่ไผ่แล้วเราคุยเคลียร์แล้วอะไรอย่างเงี้ยครับ
ย้ำพี่ไผ่จังเลยอ่ะ
แฟนเราแฟนเราแฟนเราเข้าใจใช่ไหมคะ
เออ จ้ะ เออยังไม่มีแฟนครับ
อะไร
ยังไม่มีแฟน
มี
ยังไม่มีแฟนครับ
มีคนคุยไหมคะ
มีคนคุยบ้างครับผม มีคนคุยบ้าง
เขาถามถึงข่าว
อะไรนะครับ
เขาว่ายังไงบ้างคะ
ไม่ได้ว่าอะไรครับ เพราะว่าเอ่อเวลาผมคุยกับใครผมชัดเจน แล้วก็ผมพูดถึงดิวทั้งต่อหน้าและลับหลัง ผมก็พูดเหมือนกันหมดว่าดิวคือเพื่อนสนิท คุยไลน์หรืออะไรกันก็ก็ก็ทำอย่างชัดเจนโจ่งแจ้ง ไม่ได้ไม่ไม่มีการแบบแอบคุยกันไลน์ลับหลังในกรุ๊ปอะไรอย่างงี้ไม่มี
เคยพามาเจอดิวไหมคะ
ยังครับยังครับดิวดิวไม่ค่อยรู้เรื่องของผมเท่าไหร่
คือฌอห์ณเขาเป็นเขาเป็นหนุ่มที่เขาเรียกว่ายังไงอ่ะหนุ่มอบอุ่นอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นพี่ชายคนนั้นพี่ชายคนนี้คือเขาก็เป็นคนน่ารักแหละค่ะสาวๆก็จะชอบผู้ชายแบบนี้อยู่แล้วเหมือนในละครเลยยังไงอย่างนั้น
ดิวครับ แล้วตอนนี้ความสัมพันธ์กับพี่ไผ่เป็นไงบ้างคืบหน้ายังไงบ้าง
เหมือนเดิมค่ะปกติค่ะก็ยัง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 ดูกันไปเรื่อยๆค่ะ
อีกนานไหมกว่าจะจะเรียกแฟน
ก็ยังยังตอบไม่ได้เลยค่ะปล่อยให้เป็นเรื่องของเวลามากกว่า ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
เพียงแค่กดรับสมัครรับข้อมูลเป็นสมาชิก YouTube พี อาร์ Variety คุณก็จะไม่ตกเทรนด์กับคลิปข่าวบันเทิงสด ด่วนเด็ดเผ็ดร้อนแบบฟรีๆก่อนใคร และถ้าคุณเป็นคอละครที่ชอบนำกระแส เรามีเรื่องย่อแบบไม่จำกัดค่ายให้อัปเดตแบบจุใจ กระแสเบื้องหลังอีเวนต์สุดแซ่บกองละครสุดฮิตแบบ unseen ที่คุณต้องร้องว้าว พร้อมเซ็ตดวงการงานการเงินความรักแบบแน่นๆไม่เสียเงินทุกสัปดาห์กับ ดับเบิลยู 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 ดอท พี อาร์ วาไรตี้ ดอท คอม ก็จะครบจบได้ในหนึ่งเดียว